เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ Blue Channel นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review อีกแล้วนะครับ เป็น ID น้องบูเนาะก็นะครับอาซิม่านะครับผมหรือว่าเคียวแสงนะ เป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับในเกม Summoners War เพราะว่าน้องเนี่ย แล้วยิ่งใส่ costume ชุดนี้นะครับแบบ บอกเลยว่าชอบมากทุกคนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะว่าน้องเก่งยังไงแล้วทำไมผมถึงชอบอะไรได้ขนาดนี้นะครับ ก่อนจะไปดูนะฝากคนละ1ไลค์นะครับ1 Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Blue Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง Blue Channel มี Sub Thanks แล้วนะครับผมก็สามารถกดสนับสนุนช่อง Blue Channel ได้นะครับ5 บาท 10 บาท หรือเท่าไหร่นี่แหละผมจำขั้นต่ำไม่ได้แล้วนะก็สามารถกดกันเข้ามาได้นะเพื่อนนะเอาไว้เป็นค่าขนมให้น้องบูเนาะตัวนี้นะครับอาซึมาหรือว่าเคียวแสงนะเป็นสายโจมตีนะครับนั้นเลเวล40นะครับผม base HP 1710นะครับ Attack 812 Defense 615 แล้วก็ speed 104 นะครับ ถือว่า stat โดยรวมเนี่ยสวยมากนะครับเลือดก็เยอะ Attack ก็สวย Def ก็เยอะ speed ก็ไม่น้อยนะครับบวกมาได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นมา 25%นะครับผม แล้วก็ ไปเดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับ skill ที่1เนี่ยเป็นการโจมตีเป้าหมายนะครับ โดยเป็นมีดคมเนาะ มีโอกาสนะครับ 50%ที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดพิษเนาะ หรือว่าความเสียหายต่อเนื่อง2 turn นะครับ อัพเต็มก็มีโอกาสเพิ่มอีกถึง 20%นะครับ ก็ทำให้ skill 1มีโอกาส 70%เลยนะครับผม skill ที่2นะเป็นการตีหมู่นะครับ โจมตีแบบไร้ความปราณีเนาะ การโจมตีนี้นะครับ ก็ตีทั้งหมดด้วยกัน 3 ครั้ง แต่ละครั้งของการโจมตีนะครับก็มีโอกาส 35%ที่สร้างความเสียหายต่อเนื่อง1 turn นะครับ และ skill นี้นะจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5%นะครับ ให้กับศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ เสียหายความเสียหายต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผม อัพเต็มก็ cooldown เหลือแค่2 turn นะใช้ได้ วนได้เรื่อยๆเลยนะครับมาดู skill ultimate กันบ้างครับผม skill highlight เลยนะครับโจมตีศัตรูทุกตัวตัวละ3ครั้งนะครับ เพื่อลดเกราะเนาะก็ทำให้เกราะแตกนะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายต่อเนื่อง2 turn เนาะนอกจากนี้นะครับ การโจมตีก็จะเพิ่มนะครับการโจมตีจะเพิ่ม 10%ต่อความเสียหายที่อยู่บน หัวศัตรูนะครับก็อัพเต็ม cooldown เหลือแค่4 turn เท่านั้นเนาะแล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่าง skill นี้มันตี 3 ครั้งใช่ไหมเราก็มาลดเกราะด้วยนะครับแถมนะครับยังสร้างความเสียหายต่อเนื่อง2 turn ด้วยเนาะนอกจากนี้เกจโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 10 ถูกไหมเกจโจมตีเพิ่มขึ้น 10 มันตี 4 ตัวทุกคนมันตี 4 ตัวตัวละ 3 ครั้งใช่ไหมโอ้เรียกว่าเกจเต็มเลยนะโดน skill นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้ combo กับ skill 2นะเวลาเล่นนะประมาณนี้นะตี ulti ก่อนแล้วก็ตามด้วย skill 2เนาะ skill นะครับ leader skill เพิ่มความแม่นยำ 55%ใน arena นะก็ rune นะครับที่แนะนำเป็น stun นะครับ stun เลยนะคุ้มสุดแล้ว stun วิวนะครับก็อาจจะเป็น speed นะครับ crit damage แล้วก็ attack หรือ HP ก็ได้เนาะ artifact ก็อาจจะตีแรงตาม speed นะครับตีแรงตามเลือดเนาะ skill 2 skill 3แม่นยำเพิ่มขึ้นไปได้หมดเลยนะ artifact นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะ เดี๋ยวพาไปเล่น arena ให้ดูนะครับ arena ใช่ไหม arena อ่ะเดี๋ยวหาบ้านที่มัน น่าตีหน่อยแล้วกันอ่ะอย่างบ้านนี้เนาะ combo นะครับ ID เนี่ย combo ครบเซตมากทุกคนนะครับ ก็พลลมล้างเนาะแล้วก็ buff แล้วก็ตีแล้วก็ตี <laughs> จบแล้วนะยิ่งมีพู่กันลมด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องทำ speed สูงมากเนาะ ก็เอาพู่กันเนี่ยรูดลดเกรดลงมาก่อนนะครับแบบนี้นะการเล่นนะครับปื๊ดนะครับแล้วก็ ตึ้มตึ้มเห็นไหมหมดกระดานนะครับผมแต่ถ้าเจอทีมถึกมากเนี่ยการที่เราตีเข้าไป3ครั้งขนาดนี้เราก็เกรดเต็มแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูบ้านนี้บ้างครับผม ถึงก็ ลบ buff ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ skill ได้อย่างแม่นยำเนาะ ใครที่บอกว่าใช้ไม่ค่อยชัวร์เลยพี่สลัดน้ำอะไรเงี้ยอยากได้ทีมที่มัน safe กว่านี้ถ้าคุณอยากได้ทีม safe กว่านี้นะครับเปลี่ยนสลัดน้ำเป็น ฟานก็ได้นะแต่ว่า damage มันอาจจะไม่รุนแรงขนาดนี้นะครับ อันเนี้ยก็เป็นทีมที่ผมชอบไว้ไต่นะสนุกดีนะครับโอ้โหแล้วเจอตัวเดียวด้วย คือลิงลมปกติมันถึกอยู่แล้วนะแล้วยิ่ง โดนความเสียหายต่อเนื่องเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูนะลดเกจเข้าไปก่อน ตี3ครั้งทุกคน1 2 3 damage อาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับแต่ว่าโอ้โหโดยที่มันติดพิษแล้วซ้ำ skill 2เข้าไปยิ่งแรงเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ battle นะครับ battle ก็ตีได้อยู่ผมก็ตีไปหลายดาบแล้วนะ ส่วนใหญ่เข้าบ้านที่มันเป็นเลือดเยอะๆนะครับค่อนข้างได้เปรียบนะครับค่อนข้างเล่นสนุกนะ เนี่ย เหมือนเรามารีวิวอะไรหรือเหมือนเรามาระบายอารมณ์เลยทุกคนมาถึงก็สาดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงจบ <laughs> นะเนี่ยนะครับการเล่นดูอ่ะง่ายๆเลยนะปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับ อันนี้ก็คือการเล่นใน arena เนาะทำให้เป็นตัวที่สามารถไต่ rank ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้เรายังสามารถนะครับเอาไปเล่นลงดันได้อีกนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูโกเลมนะครับแล้วก็ยังสามารถไปไต่หอได้ด้วยเนาะไต่หอก็จบไวเหมือนกันนะทุกคนนะไปนะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหม <laughs> ulti นะครับ ulti ใส่ skill 2โอ้โหบอกเลยว่าเจ็บปวดมากนะครับผมโดนเข้าไปเนี่ยจุกๆเลยนะ อันนี้นะครับที่มันอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ใส่กิมไฟมาเนาะพิษมันก็เลยแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับก็เน้นแจกรัวๆนะ แล้ว cooldown วนค่อนข้างไวนะครับเนี่ยเห็นไหมเกรดเต็มแล้วทุกคนเนี่ยฟาดเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ ลงดันก็ดีนะเป็นตัวที่แบบครบเครื่องมากนะครับทั้งลงดัน PVP นะครับ ผมไม่รู้จะสรรหายังไงดีกับน้องคนนี้นะ คือมันอาจจะเป็น monster ตัวที่เราชอบนะครับแล้วแบบพอเราเล่นแล้วเราก็รู้สึกแบบสนุกนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อยนะ ประมาณนี้เลยนะลงทีมลงโกเลมนะครับ อ่ะแล้วก็ ไต่หอทุกคนไต่หอก็เป็นอีกหอหนึ่งที่ไต่ค่อนข้างไวนะหอ hard นะครับ หอ hard เนี่ยเราสาดได้อย่างเดียวนะสนุกเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเอาล่มไฟไปด้วยก็ได้นะ อันนี้ก็ทำให้นะครับติดพิษตายง่ายขึ้นเร็วขึ้นไปอีกนะแล้วก็ล่มไฟเนาะ มีอะไรก็ใส่ไว้ได้เลยนะมังกรน้ำก็ได้นะครับมังกรน้ำ ยาวๆเลยนะ auto ได้ยาวๆเลยนะในเซตนี้นะครับ ใส่อะไรสักตัวดี จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย <laughs> พอไหมอ่ะนะครับเดี๋ยวลองไป4ตัวก็พอแล้วเนาะนะครับในการใช้งานนะ นี่เดี๋ยวดูการเล่นทุกคน ถ้าใครมีนะครับแม่มดมืดอีกตัวนึงผมบอกเลยว่าแจ่มเลยนะไต่หอนะแบบดีมากนะครับผมหรือใครมีโทเทมไฟก็ดีนะเนี่ยนะครับ ก็ auto ไปเรื่อยๆด่านลูกน้องผมบอกเลยว่าทีมประมาณนี้เก็บได้หมดเลยนะก็ค่อนข้างแจ่มนะ ถือว่าแจ่มเลยนะเพราะว่ามันทำอะไรได้หลากหลายนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะ แจ่มไหมครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู RTA บ้างนะครับผม RTA เนาะช่วงนี้ผมขอมารีนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะ ID นี้นะครับRTA นะครับ คือวันนั้นเห็นแล้วก็อยากเอามาดู <laughs> อยากเอามาเล่นนะไปเดี๋ยวพาไปดู RTA นะตัวค่อนข้างครบนะ RTA นะครับมีโอลิเวอร์มีริวน้ำมีผู้กันลมนะครับ มีเคียวแสงนะไม่เล่นได้สบายอันนี้เราโดนแย่งไปก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็หยิบพร้อมเราเลยนะนี่นะครับ เป็นไงล่ะลบ3ตัวนะเอาให้รู้เหลืองกันไปเลยนะครับผมแล้วผมก็แบนตัวฮิวเขานะครับ แล้วก็หยิบลีกสปีดเนาะ เรามีโพลลมอะครับยังไงเราก็ลบหมดอยู่แล้วเนาะ แล้วการที่มันเป็นเคียวแสงอะนะทุกคนนะ อย่างที่เราดูอ่าน skill กันดูไปแล้วเนาะเห็นไหมเนี่ย4 3 12นะครับผมโอ้โหเรียกว่า อันนี้โดน stun นะไม่อย่างนั้นได้ skill 2อีกรอบนะครับ เนี่ยติดพิษนะเป็นทีมที่เล่นสาสนุกนะครับไต่ RTA ไต่แรงไวนะเนี่ย เปลี่ยนเข้าไปให้นะครับ อันนี้ก็เกือบแตกเหมือนกันนะเพราะว่า เขาเหลือแพนด้าเนาะแต่ว่าก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ ประมาณนี้เนาะไอดีนี่อยู่ประมาณ2ทองนะครับ การใช้งานนะครับโดยรวม ผมให้น้องแบบเป็นตัวที่แบบลงดันเก่งนะลงดันได้ลงฟาร์มได้นะครับ PVP ได้ ครบเครื่องนะครับผมสำหรับน้องนะ เคียวแสงนะครับหรือว่าอาซิม่าของเรานะก็เป็นอีกตัวที่ผมชอบนะครับก็รีวิวสั้นๆง่ายๆประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับเดี๋ยวทยอยทำคลิปรีวิว monster ตัวอื่นๆให้นะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ